สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะพุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปราณจะอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่ 16 อัตถิราคสูตร อาหาร 4 อย่าง นัยยะที่ 2 พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อาหาร 4 อย่างเพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว เพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหาร 4 อย่างนั้น 1. กวฬีการาหาร หยาบบ้าง ละเอียดบ้าง 2. ผัสสาหาร 3. มโนสัญเจตนาหาร 4. วิญญาณาหาร อาหาร 4 อย่างนี้แล เพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก มีอยู่ในกวฬีกาลาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในกวฬีกาลาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี คือราคะ มีความคับแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก มีอยู่ในผัสสาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในผัสสาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไปในที่นั้น เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยากมีอยู่ในมโนสัญเจตนาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในมโนสัญเจตนาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก มีอยู่ในวิญญาณอาหารไซ วิญญาณอาหารก็ตั้งอยู่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมีน้ำย้อม ครั่ง ขมิ้น สีเขียวหรือสีบานเย็น ช่างย้อมหรือช่างเขียน พึงเขียนรูปสตรีหรือรูปบุรุษ ให้มีอวัยวะน้อยใหญ่ได้ครบถ้วนที่แผ่นหินขาว แผ่นกระดาน ฝาผนัง หรือที่ผืนผ้าแม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก มีอยู่ในกวลีกาลาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในกวลีกาลาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก มีอยู่ในผัสสาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในผัสสาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีความทุลี มีความคับแค้น ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยากมีอยู่ในมโนสัญเจตนาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในมโนสัญเจตนาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยากมีอยู่ในวิญญาณอาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ งอกงามในวิญญาณอาหารนั้นในที่ใด วิญญาณตั้งอยู่งอกงามในที่นั้น ย่อมมีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมมีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมมีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมมีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่ามีความโศก มีธุลี มีความคับแค้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก ไม่มีอยู่ในกวลีกาลาหารไซ วิญญาณก็ไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในกวลีกาลาหารนั้นในที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในที่นั้น ย่อมไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด ไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด ไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมไม่มีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด ไม่มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่าไม่มีความโศก ไม่มีธุลี ไม่มีความคับแค้น ภิกษุทั้งหลาย ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก ไม่มีในผัสสาหาร ไม่มีในมโนสัญเจตนาหาร ไม่มีในวิญญาณอาหารไซ วิญญาณก็ไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในอาหารนั้น ในที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในที่นั้น ย่อมไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด ไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมไม่มีความเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด ไม่มีความเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมไม่มีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด ไม่มีชาติชรามรณะต่อไป ภิกษุทั้งหลาย เราเรียกที่นั้นว่าไม่มีความโศก ไม่มีธุลี ไม่มีความคับแค้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรือนยอดปราสาท หรือศาลามีสองยอด หน้าต่างด้านทิศตะวันออก อันบุคคลเปิดไปทางเหนือหรือทางใต้ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นไปแสงสว่างส่องเข้าไปทางหน้าต่าง จะพึงตั้งอยู่ณที่ไหน ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าตั้งอยู่ที่ฝาด้านตะวันตกพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าฝาด้านตะวันตกไม่มีเล่า แสงสว่างนั้นจะพึงตั้งอยู่ณที่ไหน ที่แผ่นดินพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าแผ่นดินไม่มีเล่า แสงสว่างนั้นจะพึงตั้งอยู่ณที่ไหน ที่น้ำพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าน้ำไม่มีเล่า แสงสว่างนั้นจะพึงตั้งอยู่ณที่ไหน ไม่ตั้งอยู่เลยพระเจ้าค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล ถ้าความยินดี ความเพลิดเพลิน ความทยานอยาก ไม่มีอยู่ในกวลีกาลาหารไซ ไม่มีในผัสสาหารไซ ไม่มีในมโนสัญเจตนาหารไซ ไม่มีในวิญญาณอาหารไซ วิญญาณก็ตั้งอยู่ วิญญาณก็ไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในวิญญาณอาหารนั้นในที่ใด วิญญาณไม่ตั้งอยู่ ไม่งอกงามในที่นั้น ย่อมไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่ใด ไม่มีการหยั่งลงแห่งนามรูปในที่นั้น ย่อมไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่ใด ไม่มีความเจริญแห่งสังขารทั้งหลายในที่นั้น ย่อมไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่ใด ไม่มีการเกิดในภพใหม่ต่อไปในที่นั้น ย่อมไม่มีชาติชรามรณะต่อไปในที่ใด ไม่มีชาติชรามรณะต่อไป เราเรียกที่นั้นว่าไม่มีความโศก ไม่มีธุลี ไม่มีความคับแค้น จบแล้วนะคะสำหรับอัตถิราคสูตร สำหรับพระสูตรต่อๆไปติดตามฟังกันได้ทางช่องลมปราณแห่งธรรม